ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้โอกาส ขึ้นมายอดบนดอยนะครับ อตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ อุทยานแห่งชาตินะครับขุนสถานนะครับ เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวที่โอ้โหทางขึ้นชันมากนะครับ ท่านใดนะครับที่อยากมารับลมหนาวนะครับ บริเวณที่บนยอดดอยนะครับ ก็ มาได้เลยนะครับตอนนี้นะฮะ ถนนหนทางดีนะครับไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับแต่ เวลาตีโค้งโค้งโค้งเยอะมากนะครับ ไม่รู้กี่ร้อยโค้งนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับถึงทางโค้งก็จะมีป้ายนะครับติดอยู่บริเวณด้านข้างนะครับเราคอยดูนะครับว่าเส้นทางโค้งเนี่ย นี่ครับภาพบรรยากาศนะครับที่ผมกำลังขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับมากับเพื่อนๆนะครับเพื่อจะมากางเต็นท์ บนยอดดอยนะครับ จะมารับลมหนาวครับปีนี้นะฮะ ว่าจะสุดยอดขนาดไหนนะครับติดตามพวกเรามาครับ นี่ส่วนรถด้านข้างนะครับก็เป็น รถ ที่มารับ พืชผักนะครับจากพี่น้องชาวบนดอยนะครับหรือว่าชาวเขานะฮะ ต้องคอยระมัดระวังเวลาตีโค้งมานะครับ ขับไวไม่ได้นะครับตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดทางขึ้นเขาจุดเนินนะครับ ขึ้นอย่างเดียวนะครับไม่มีลงนะฮะ คือสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ยสวยงามนะครับ เขาจะ สลับซับซ้อนกันนะฮะ ครับตอนนี้ผมก็ มาถึงจุดสุดยอดคือจุดบนดอยนะครับ นี่ครับดูภาพบรรยากาศ รอบๆตัวผมนะครับ จะมีก้อน จะมีหมอกนะครับในน้ำค้างครับตอนนี้ก็ช่วงเย็นเต็มที่นะฮะ ปกคลุมไปหมดนะครับ ก้อน หมอกนะครับอยู่ต่ำกว่าเรานะฮะ อยู่ต่ำกว่าเรามากนะครับหมอกน้ำค้างนะครับโอ้โหนี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศจริงๆสุดยอดจริงๆครับ ครั้งแรกครับที่ผมได้ขึ้นมาบนดอยที่ สูงแบบนี้นะฮะ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหนี่น้องหมวยมาจากสมุทรปราการ เป็นไงหนาวไหม นะ
หนาว
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สองที่มาเที่ยว
ครั้งแรก
โอ้โหก็วันนี้ก็ได้รู้จักกับน้องหมวยอยู่ครับอยู่ที่ไหนรู้ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่
อุทยานอะไร
ไม่
ไม่รู้ ครับก็ภาพบรรยากาศนะครับเราอยู่ที่อุทยาน ขุนสถานครับอยู่จังหวัด น่านนะครับภาคเหนือนะครับตอนนี้ครับ ก็มาชมภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับก็ได้หลั่งไหลกันมาขึ้นมาณจุดนี้นะครับ ชมภาพบรรยากาศนะครับ ตรงจุดนู้นก็จะมีเป็นบ้าน คนเช่าเขาแล้วก็ไม่รู้มั่นใจเปล่านะ อ่าตอนนี้นะครับลมนี่แรงมากนะครับทำให้ เสียงจากในกล้องดังนะฮะ โอ้อยู่บนยอดดอยในลมแรงจริงๆนะครับ
ฮะ
นี่ครับภาพบรรยากาศ
ไอ ไอหัวเนี่ยผมเสียไปแล้ว
สุดแสนที่จะ
เออ
สุดยอดนะสุดติ่งนะครับ
เดี๋ยวพอได้อยู่
ติ่งจริงๆนะครับ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงนี้นะท่านไปเสร็จแล้วอ่ะ
อ่าครับก็มาดูอ่าบริเวณ ด้านล่างนะครับมาดมมาชมทิวทัศน์นะครับอ่าช่วงนี้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นอย่างสวยงามนะครับโอ้โหเนี่ย จะมองเห็นก้อน พวกน้ำหมอกหรือว่าน้ำค้างนะครับ อ่านี่คือภาพบรรยากาศสุดยอดจริงๆนะครับที่อ่าพวกเราได้ขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์นะครับอยู่ที่บนยอดดอยนะครับ อุทยาน แห่งชาติขุนสถานนะครับจังหวัดน่านนะครับ นี่ครับท่านใดที่ ต้องการอยากมารับบรรยากาศ อาอากาศเย็นๆ แบบนี้นะครับเชิญเลยนะครับ ไม่ใช่โปรโมทครับอยากให้ขึ้นมาเที่ยวกันนะครับ สุดยอดจริงๆครับ อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ นี่บรรยากาศภาพสวยงามนะครับ ยามเช้านะครับ แต่ด้านล่างนะครับ เนื่องจากจะมี หมอกนะครับ อย่างก็หนาแน่นพอสมควรครับ ช่วงเช้าๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลุงวร Channel นะครับ อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ จังหวัดน่านนะครับ ขอบคุณมากครับ